สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอัด Aladdin นะครับ วันนี้เรามารีวิวตะเกียงวินเทจหายากอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ ก็คือเจ้า Coleman 228B นะฮะ ถังทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับ ก็คือปี 1930 นะฮะ 1930 นี่ก็คือ 92 ปีแล้วนะฮะ เจ้าดวงนี้ฮะ 92 ปีแล้วนะฮะ ตีตาใต้ถังเป็น Coleman พระอาทิตย์นะครับ เลข 0 กับเลข 7 หมายความว่าตอนนั้นจะตีตาเลข 0 นะครับ ปีผลิตเนี่ย ตีตาแค่เลขเดียว เลข 0 เนี่ย ตีตาเลขเดียวหายากมากเลยนะ ไม่ค่อยเจอนะฮะ ที่ตีตาเลข 0 นะครับ ก็คือปี 1930 นั่นเองนะครับ เป็นถังทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับ โป๊ะนี่เป็นโป๊ะ ไพเล็กแท้ยุคเก่านะฮะ Made in USA ไพเล็กโค้งนะครับ ไฟนี่คือแรงสว่างมากๆเลยนะฮะ ไฟสวยนะครับ ตัวหมวกเนี่ยจะเป็นหมวกทรงสูงรังผึ้งนะฮะ ก็จะมีแสงออกจากหมวกนี่สวยมากนะครับ หมวกสวยมากนะครับ จุกหมวกแท้นะฮะ จุกหมวกยุคเก่านะฮะ จะเป็นลอนนะครับ หมวกสวยมากนะครับ ใต้หมวกเนี่ยเป็น enamel นะฮะ ทองเหลืองโครเมียมเงาวับเลยนะฮะ ก็ ชุดสูบเนี่ยจะเป็นชุดสูบโบราณนะครับ จะเป็นแบบเกลียวน็อตนะฮะ ตัวชุดสูบมันนะครับ นี่ครับให้ดูชุดสูบ โอเคครับ ดวงนี้ว่าจัดว่าหายากและสวยเลยนะฮะ ขอบคุณครับ